มาครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมอสนะครับ วันนี้จะมาทำคลิป deck profile nation สีม่วงหรือ Dark State กันบ้างนะครับ ก็กับ deck นี้เลย Diabolos Violence Bruce นะครับนะ ก็เป็น deck สีม่วงที่ผมได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างสนุกดีนะครับนะ เป็น feel burst นะครับ แบบburst ในหนึ่ง turn แบบค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับนะ แต่ว่าก็มีข้อเสียด้วยกันก็คือ deck เราค่อนข้างช้านะครับ กับ deck ในยุคนี้ที่speed เกมเริ่มเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ในตอนนี้เนี่ยไอการขึ้นเกียร์3ใน ride แรกเนี่ยควรที่จะเริ่มทำอะไรได้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่า deck เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอหนึ่ง turn นะครับที่จะได้ติดไอพลังบวกช่วยใจหรือ Final Rush นั่นเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมจัดอะไรยังไง list อะไรยังไงบ้างนะครับนะไปดูกันเลย ครับก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็เริ่มกันที่ ride line ครับนะ0 1 2 3ผมก็ใช้เป็น ride line ของตัวสายบรูซเองเลยนะครับนะ เพราะว่ามองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วครับนะ เกียร์0ก็เริ่มหลังได้จั่วนะครับนะ เกียร์1ก็บอกว่าเมื่อลง van ครับเลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลางของเรานะครับ แล้วก็ soul charge 1นะครับนะ แล้วก็เกียร์2ว่าเมื่อลงช่อง van ครับเอา rear guard ของเราหนึ่งใบเข้า soul ครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เกียร์3ก็บรูซที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนะก็มีความสามารถว่า auto ครับที่ช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเรานะครับ เราจะเข้าสู่สถานะพลังบุกชั่วอึดใจจนจบ turn นะครับนะ ก็ Final Rush นั่นแหละครับนะแต่ก็แค่แปลเป็นภาษาไทยเฉยๆเนาะ แล้วก็อีกเทคนะครับ auto vanguard ครับบอกว่า เมื่ออยู่ในนี้โจมตีครับ ถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจหรือ Final Rush นั่นเอง cost soul blast 5ครับ stand rear guard แถวหน้าของเราทั้งหมดเลยนะครับนะ ก็เป็น deck 5 wave ครับ แต่ว่าเราสามารถทำได้มากกว่านั้นเนาะ ก็ จบกันที่ ride line ครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเกียร์0นะครับนะ ก็สำหรับเกียร์0นะครับนะ ผมใส่เป็น cri เป็น cri text นะครับ4ใบ แล้วก็ front เป็น front text ครับ อีก 4 ใบเหมือนกัน over trigger ประจำ nation ครับ1ใบนะ ผมมองว่า over นี้เก่งแล้วเนาะ ถ้าเช็คได้ออกตั้งแต่ต้นเกมก็คืออีกฝ่ายแทบจะบังคับ guard van ตลอดนะว่าบวกหมื่นบวกขีดตลอด แล้วก็draw text ครับ3ใบครับนะ ก็ สุดท้ายแล้วครับนะสำหรับ heal ก็ heal 4ใบครับ ส่วนตัวใส่เป็น heal ธรรมดาครับเนาะก็ใครอยากจะปรับเป็น heal กัน wave กัน cri ก็แล้วแต่เลยครับนะ ตามใจชอบเลย ก็เกียร์0ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวไปดูต่อที่เกียร์1ครับนะ ก็เกียร์1แน่นอนครับของตาย Elementaria Sanctitude ครับ1ใบเนาะ ก็เอาไว้ต่อต้าน deck เกียร์4หรือว่า deck ที่ป้องกันได้ยากนะครับนะ พวกแฟกเปิร์กหรือ deck ไอแมวของสีชมพูนะครับนะ แล้วก็ PG Tech ครับอีก 3 ใบครับนะ ก็เมื่อลงช่องการ์ดถ้ามือ 2 หรือมากกว่าต้องทิ้งนะครับนะ แล้วก็จิ้มฮิตของเรา1ใบไม่ถูกฮิต แล้วก็ใบนี้นะครับ โปรโตเบลดากอนนะครับนะ ก็มีความสามารถว่า auto ครับ เมื่อตีหรือว่า boost นะครับ ถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจ cost counter blast หนึ่งครับ แล้วก็เอา rear guard เบอร์ของเราหนึ่งใบเข้า soul นะครับ เลือกการ์ดจากใน soul เราหนึ่งใบเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับนะเอามา เปลี่ยนมือจากใน soul นะครับ แล้วก็เป็นทำ wave ได้นะครับ เล็กๆ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวสอนนะครับ ว่าต้องทำยังไง แล้วก็สุดท้ายของเกียร์หนึ่งเรานะครับ เกียร์โรเบอร์ผู้เฝ้าระวังภัย3ใบครับนะ ก็มีเทคบอกว่า auto ที่ช่อง rear guard ครับ บอกว่าเมื่อจบ battle ที่อยู่ใน boost นะครับ ถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจ cost เอาตัวเองเข้า soul ครับ แล้วก็จิ้ม unit ของเราหนึ่งใบ power บวก10,000จนจบ turn เลยนะครับ ก็มาปัดพลัง11,000แล้วครับนะค่อนข้างรุนแรง เดี๋ยวไปดูต่อกันที่เกียร์สองเลยครับ เกียร์สองครับก็มีแค่4ใบจริงๆครับนะ กับ Diabolos Jet Backer เลนาร์ดครับ4ใบเลยนะ ก็มีความสามารถว่า continue ที่ช่อง rear guard ครับ บอกว่าถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจ unit นี้รับ power บวก5,000 แล้วก็ในขณะที่ unit จะทำการโจมตีนะครับ จะตีทั้งแถวของคู่ต่อสู้นะครับนะ แล้วก็อีกทีนะครับ auto ที่ช่อง rear guard ครับว่า เมื่อ unit นี้โจมตี hit ครับ soul charge หนึ่งแล้วก็ถ้า vanguard ของเราเป็นเดียบลอสไวโอเลนบูนะครับเลือกการ์ดจากใน soul ของเราไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่นะครับนะ ก็เป็นใบเอามาช่วยเติม soul แล้วก็เคลียร์เลนเขาได้ครับนะ ทำแอบทำ extra wave ด้วยครับ แล้วก็มาสุดท้ายนะครับกับเกรด3ของเรา แน่นอนว่า Persona Ride ของเราครับ3ใบนะครับนะก็ Bruce ของเรา 3 ใบ แล้วก็ Upward Acrobat Marjorie นะครับ4ใบนะครับนะ ก็มีเทคบอกว่า auto ที่ช่อง rear guard นะครับ once per turn เมื่อ unit นี้โจมตีครับ ถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจครับ cost นำ rear guard เบอร์ของเรา1ใบครับเข้า soul จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ soul charge 1แล้วก็ unit นี้ได้รับ power บวก10,000จนจบ turn นะครับนะ ก็ใบปัดพลังแล้วก็เติมมือ soul charge ของเรา เก่งมาก ๆ เลย ต่อไปครับ Diabolos Driver Julian ครับนะ ก็เป็นใบใหม่เลยครับ จากบล็อก D-BT06 นะครับนะ ก็มีความสามารถว่า auto ที่ช่อง rear guard นะครับ once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ครับ cost counter blast หนึ่ง unit ได้รับ power บวก2,000จนจบ turn ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของเราทุกๆ1ใบนะครับ ก็ถ้าเรามี5 dam ก็บวกได้10,000เลย แล้วก็ถ้าเรามี vanguard ที่มีคำว่า Bruce ในชื่อการ์ดนะครับนะ soul charge หนึ่งตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของเราทุกๆ2ใบนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดจากใน soul ของเราที่ไม่เกินจำนวนการ์ดที่ soul charge ไปด้วยความสามารถนี้นะครับ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นะครับนะ เดี๋ยวเป็นใบแอบทำ wave เติม soul แล้วก็ปัดพลังที่ดีมากๆเลยครับนะ สี่ใบไปเลย แล้วก็ต่อกันที่ออเดอร์ครับนะ Hellblast Full Drive ครับ3ใบครับ ก็เป็นใบช่วยเร่งจั่วเนาะแล้วก็ช่วยปูบอร์ดได้ ก็ความสามารถว่า cost counter blast หนึ่งครับเพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วหนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดจากมือเราหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ถ้าเราอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจเนี่ยอยู่ในแถวหน้าทั้งหมดของเราได้รับ power 10,000จนจบ turn ครับ ก็ช่วยปูบอร์ดแล้วก็ช่วยเร่งพลังได้ดีมากๆเลยครับนะ ใส่ไว้3ใบเลย แล้วก็สุดท้ายครับ Special Violence Yale นะครับนะ เป็นใบ Blitz Order เอาไว้มากันนะครับนะ เวลาจวนตัว มีเทคบอกว่าเลือก Diabolos Violence Bruce บน vanguard หรือ rear guard ของเรา1ใบนะครับ ได้รับ power บวก 20,000จนจบ battle นะครับ ก็พูดง่ายๆมันคือใบชิล20,000เกนั่นแหละครับนะ เอามา ปาบางทีว่าเราจวนตัวมากๆนะ ว่าหลังจากที่ได้เล่น deck นี้มาสักพักแล้วก็รู้สึกว่า deck มันเนี่ย ต้อง รอดไปได้ใน turn ที่เขาขึ้น3แรกนะครับนะว่าถ้าเจอคู่แข่งเขารู้มากเขาก็จะแห่เราแบบแห่ต้นเกมแห่ตีตีตีเราแบบ deck เรามือค่อนข้างปลอมนะครับนะ แย่หน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่สอนสาธิต combo ในการเล่นได้เลยครับนะ ครับก็อยู่กับช่วงสอนสาธิต combo ในการเล่นนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเซตมือที่คิดว่าน่าจะโอเคที่สุดไว้เลยนะครับนะ ก็จะมีออเดอร์ช่วยจั่วนะครับ แล้วก็ปัดหมื่นแถวหน้า1ใบ มาจอรี่ของเรา1ใบนะครับนะ แล้วก็ Persona Life ของเรา1ใบ จูเลียนตัวใหม่จาก D-BT06 นะครับ1ใบ แล้วก็ตัวช่วยทำ wave ครับนะโปรโตบอลดากอนนะครับ1ใบนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ผมขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนนะครับเพราะว่า deck เราควรที่จะเริ่มก่อนว่าถ้าเริ่มหลังเราจะช้าแล้วก็อืดมากๆอาจจะโดนแห่ตายก่อนได้ก่อนนะครับนะ ก็เริ่มเลยครับเข้าเดินครับจั่ว จั่วเกียร์ด็อกมาโอเค ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ครับนะ แล้วก็ ride ครับ สตีฟครับ skill ครับ ไหลครับ soul charge 1แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็คงต้องผ่านไปก่อนนะครับนะ ก็รับ dam ครับ draw trigger ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเคจั่วคีมาไม่เป็นอะไร ก็เอาไว้การ์ดได้ครับนะ แล้วก็ power vanguard เลยครับนะ ก็หวังว่าเขาน่าจะแห่ไม่เข้าแล้วนะครับนะ ก็เข้า turn เราเลยนะครับนะ หวังว่า นะ จั่วเป็นมาโจลี่มีแล้วในมือนะครับ ทิ้งไปก็ได้ครับ ทิ้งครับ ride ครับ skill recharge ครับ เอาตัวเริ่มเข้า soul ครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค จั่วเลนาร์ดมา อาจจะลงไปแห่เล็กน้อยก็ได้ครับ แต่ว่าไม่น่าฮิตว่าเขาไม่น่าให้ชอบไม่ชอบให้เรา soul charge นะครับนะ ก็ตีเลยครับนะ10,000 vanguard ครับนะ ได้เช็คครับ คีครับ ก็ถ้าเขาปล่อยก็คี van พลังข้างไปเลยนะครับนะสองคีนะ แล้วก็เลนาตีครับ20,000 vanguard แล้วก็ผ่าน turn เราไปเลยครับนะ ก็มือตอนนี้พอการ์ดได้อยู่ครับ มีคีสองใบเอาไว้การ์ดนะ แล้วเราก็อาจจะรับสัก dam สอง dam อ่ะ หนึ่ง dam อ่ะ แล้วก็อ่ะสัก dam ก็ได้ครับ โอเค heal trigger สวยเลยครับอย่างนี้ ก็ heal หนึ่ง dam ครับนะ ก็ power ให้ vanguard ไปเลย แล้วก็ถ้าเขาแห่มาอีกก็ แต่ว่าเขาอาจจะแห่ไม่เข้าครับ เราอาจจะ intercept เลยก็ได้ครับ ให้เรนัดเซฟเลย แล้วก็เขาคงน่าจะผ่านละครบ3 wave แล้วครับ เข้า turn ครับ จั่ว โอเค จั่วออเดอร์มา แล้วเราก็ มีออเดอร์แล้วทิ้งไปก็ได้ครับนะจั่วดี ride ครับ Diabolos Violence Bruce ครับ ก็อาจจะเริ่มปูบอร์ดไปก็ได้ครับถ้าเขาไม่ใช่ deck ที่จะพังบอร์ดนะครับ หรือว่าเขาไม่ชอบตีข้างก็โอเคครับ call ไปได้เลย call ครับมาโจลี่ call ครับจูเลียนนะ แล้วก็อาจจะแค่ประมาณนี้ครับ ยังไม่ต้องทำอะไรมากว่า deck เรา ride แรกยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับนะ ต้องรอให้ผ่านไปหนึ่ง turn ให้ติดพลังบวกช่วยใจก่อนนะ ก็ vanguard ตีเลยครับ 13 ใส่ vanguard คู่แข่งครับนะ twin drive ครับ front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่นครับ แล้วก็ second PG ครับ สวยเลยครับ ก็เอาจะได้มีอะไรการ์ดนะครับใน turn หน้า แล้วก็มาจอรี่ตีครับ ยังกด skill ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่พลังบวกช่วยใจนะครับนะ23,000จูเลียนตีครับ23,000แล้วก็ผ่านเลยครับนะ แล้วเราก็ take dam นะครับ อาจจะยาวหรือเปล่า ไม่ตก trig อีกสัก dam ไม่ตกโอ้ยถ้าจะแย่แล้วครับอย่างนี้ อาจจะ guard guard ไปบ้างครับ28 vanguard ครับ แล้วก็เราคิดว่า turn หน้าเราใช้ dam เยอะครับปล่อยสัก dam ก็ได้ครับ front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่นโอเค แต่ว่าเรา5 dam ละเรายืนเส้นตายนะครับนะเขาคงน่าจะหมด wave ละเพิ่ง ride สามแรกนะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณที่4 wave กัน เข้า turn จั่วครับ โอเค แล้วก็ไปเลยครับ Persona Ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค จั่วออเดอร์มาการ์ดสวยเลยครับนะ ทีนี้เราก็เริ่มปูได้เลยครับนะ ปูบอร์ดเรา ก็ไล่ออเดอร์ครับ skill ครับ counter blast หนึ่งครับนะ counter blast ไป จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ call การ์ดเราบนมือเราหนึ่งใบนะครับผม call โปรตบอลดากอนไปเลยครับ ต่อท้ายจูเลียนนะครับนะ แล้วก็แถวหน้าเราได้ power บวก10,000นะครับ จากผลของ skill นะเล่นเสร็จแล้วลง drop zone นะครับนะอันนี้เราก็อาจจะ call เกียร์โดเบอร์เฝ้าระวังพางไปดีครับ ทีนี้เราต้องคิดว่าต้องยอมเสียสละสักใบว่าเธอที่จะกด skill ของมาโจลี่นะครับนะ จะได้บวกหมื่นได้ แล้วก็ไม่เสียตัวนี้ไปว่าเราอยากให้ตัวเนี้ย boost เสร็จแล้วก็วิ่งเข้า soul จิ้มตัวหนึ่งบวกหมื่นนะครับนะ ยอม call ขีไปก็ได้ครับนะ ไม่เป็นไร เราคิดว่าน่าจะรอดอยู่ละมั้งใน turn หน้านะ ถ้าสมมติเขารอดไปได้นะ ก็มาเลยครับ เริ่มต้น Battle Phase เลยครับนะ ก็ให้จูเดียนตีก่อนครับ ยังไม่ boost นะครับ33,000ใส่ vanguard คู่แข่งครับ ยังไม่กด skill แล้วก็ boost ครับ ตีครับ กด skill ของมาโจลี่ครับ เอา rear guard ของเราหนึ่งใบเข้า soul ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ soul charge หนึ่งครับ charge heal โอเค ไม่เป็นอะไรครับ เนาะก็ประมาณนี้ไม่เสียหายไม่เสียหาย ก็จะเริ่มต้นที่ 23 จากเพอร์เทคตัวเองเป็น 33 แล้วก็เทคของออเดอร์ครับก็เป็น 43 43บวกอีก 8 ครับ 51 ใส่ vanguard คู่แข่งครับ แล้วก็จบไปแล้วครับ skill ตัวนี้วิ่งเข้า soul ครับ ผมเลือกให้เทคบวกหมื่นกับมาโจลี่เลยครับนะ แล้วก็ vanguard เราตีครับ 33,000ใส่ vanguard คู่แข่งครับนะ twin drive โอเคครับ over trigger ครับ สวยเลยจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ100 ล้านให้คนหนึ่งผมให้เป็น มาจอรี่ก็ได้ครับนะว่าเดี๋ยวจูเลียนกด skill แล้วก็ค่อนข้างจะแรงหรือว่าเอาจริงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเลือกให้มาจอรี่กันนะมาจอรี่ นั่นกว่าก็จน100 ล้านก็อยู่ข้างนี้แล้วก็ activate action effect ครับก็ van บวกหมื่นบวกขีตลอดทั้งเกมนะครับใน turn เราแล้วก็ไอสองครับ front trigger ครับแถวหน้าบวกอีก10,000สวยเลยครับโมอยู่ over ก็เอาออกเกม แล้วก็มันนี้ขึ้นมืออ๋อลืมกด skill ครับขอโทษด้วยนะครับนะเมื่อต้องมันต้องกดเมื่อตีนะครับไม่เหมือนร่าง boost 4นะครับนะ ขอโทษด้วยอันนี้พอดีเล่นแต่ boost 4ชินมากชินเกินไปเพิ่งได้กลับมาเล่น boost 3 soul blast 5นะครับ เรียกการแถวหน้าของเราลุกนะครับนะขอโทษด้วยจริงๆนะครับนะ แต่อันนี้คือต้องกดเมื่อตีนะครับนี่ขอทำในความผิดพลาดจริงๆเลยเนาะ แล้วก็อ่ะ เปิดด้วยมาจอรี่เลยครับ100 ล้านครับนะอีกฝ่ายขอ PG ก็ไม่ก็อาจจะต้องยอมปล่อยนี่ก็ โปรตบอลดากอนบูสครับแล้วก็จูเลียนตีครับเราจะกด skill ของโปรตบอลดากอนก่อนนะครับนะ counter blast 1เอา rear guard ปืนของเราหนึ่งใบเข้า soul ครับเอามาจอรี่เข้า soul ไปเลย แล้วก็หยิบการ์ดใน soul ของเราหนึ่งใบขึ้นมือหยิบเป็น heal ขึ้นมือแล้วกันครับเอามา guard turn หน้า ถ้ามีนะแล้วก็ skill ของจูเลียนต่อเลยครับนะหนึ่ง counter blast ครับ บวกหมื่นตามจำนวน dam ของเราครับเรามี dam 5ครับก็บวกไป10,000แล้วก็ ไอ้ทุกๆ dam เรา2ใบ soul charge 1ครับเรามี5ก็ soul charge ได้2พอดี มาโจลี่เลนาร์ดสวยเลยครับนะแล้วก็ต่อการ์ดทุกใบที่ soul charge ไปสามารถ call ได้1ใบครับ แล้วก็ call ได้2ใบแล้วก็อาจจะ call เราไม่มีไม่เป็นไรครับอ่ะเลนาร์ดก็ได้ครับนะ ไม่เป็นไรหรอกคิดไปคิดมามาโจลี่ก็ได้มาโจลี่ค่อนข้างจะแรง แล้วก็อาจจะเอาเกียร์โดเบอร์ไปต่อบูทครับนะ ก็เลนนี้จะออกที่เริ่มต้นที่33,000บวกไป10,000 43,000 43,000บวกไป1,000 51,000ครับลืมน่าจะให้ over ข้างนี้เนาะแต่ไม่เป็นอะไร แล้วก็ข้างนี้ boost ตีครับนะ อาจจะกด skill ของนี่ไปเลยก็ได้ครับอีกรอบเข้า soul ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ soul charge หนึ่ง แล้วก็บวกอีกหมื่นครับก็ wave สุดท้ายเราจะเป็น33,000นะครับใส่ vanguard คู่แข่ง deck ก็จะประมาณนี้นะครับนะ deck เราค่อนข้างจะอืดๆนะครับใน patch นี้ เพราะว่าต้องรอหนึ่ง turn ที่จะได้ติดพลังบวกช่วยใจ แต่ถ้าพอรอดไปแล้วได้แล้วก็มีมือค่อนข้างตึมเลยครับนะบวกกับเราเช็ค over ด้วยนะในเกมนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ถ้าชอบหรือว่ามีข้อติแนะนำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์นะด้วยให้ด้วยนะครับนะก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ